วัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีท่านผู้ชมพี่น้อง กับบรรยากาศขึ้นจาก เกี่ยวเข้าพี่น้อง จะเป็น เป็นแบบบ่มีให้ลมพี่น้องแดดพี่น้องโอ้ยน้ำหมอกลงปีนี้ ปีนี้ถือว่าบ่บ่ บ่หนาวเลยพี่น้อง เพราะก็มัน บ่ทันได้หนาวหรือว่าจังได๋ล่ะพี่น้องมัน บ่หนาวเลยยามมื้อเช้าก็บ่หนาวเลยมันน้ำหมอกลงแฮงจัดแฮงลมบ่มีพี่น้อง เกี่ยวเข้ากับแดดพี่น้องเพิ่นเอาเพิ่นเอาลมไปกลางเพิ่นเอาลมไปกลาง เพิ่นขึ้นจากเถียงแล้วเพิ่นก็จะมาเฮ็ดกิน มีเมนูหยังก็ ถ้าติดตามรับชมเบิ่งพี่น้องจะไปถ่ายบรรยากาศการเฮ็ดกินตอนเที่ยงพี่น้องหลังจาก ขึ้นจากเกี่ยวเข้าพักเที่ยงพี่น้อง กับบรรยากาศเที่ยงให้เที่ยงนา นี่แหละพี่น้องเที่ยงให้เที่ยงนา นี่แหละบรรยากาศ นี่แหละทางเข้ามาพี่น้องทางนั้นแหละ ทางเข้ามาจะทางเป็นทางดินทรายอยู่พี่น้องทางดินทรายอยู่ กับฝั่งนี้ก็เป็นป่าพี่น้องป่าไม้ปกคลุมป่าไม้คึมมีไก่ป่ามีหยัง ไปไปเบิ่งเพิ่น มีเมนูหยังมื้อนี่ กินหยังเพิ่นเก่งหยัง เฮ็ดกินหยังมื้อนี่ตอนเที่ยง ทีมงาน ทีมงานไว้อันนี้ พากันนั่งเซาเมื่อยพี่น้อง นั่งเซามีเฮง เพิ่นเก่งเรียบร้อยแล้วพี่น้องเพิ่นเก่งเซาโม่เรียบร้อยแล้ว โอ้โหอะหยังนี่โอ้ยเก่งหน่อไม้บ่นี่ โอ้เก่งหน่อไม้เซาหนูพี่น้อง บ่เก่งหน่อไม้สดบ่นี่
จ้า
เก่งหน่อไม้สดพี่น้อง
จ้าจ้า
โอ้เป็นได้กินขนาดเลยขึ้นอ้ายตวดตวดพี่น้อง
กินนะกว่า
เสือปุ้งแล้วบ่
เดี๋ยวหาไปผง
บ่แล้ว
ใส่ยานาง
บ่ได้ใส่หยังแต่ว่าคือปุ้งใส่แล้วบ่
ใส่แล้วเครื่องปรุง
ใส่จ่อง เอาสีมึงดูเจ้านะ
โอ้โหก็หาใส่นี่
บ่สีมึงดูสีซีม ซีมน้ำซื่อๆอืมซีม
เป็นนั้นเลย
นะ
แบบแซ่บเนาะ
อืมแซ่บเนาะเนาะ บรรยากาศพี่น้อง เช่นเดิม
แซ่บ
อืม นัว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 พี่น้องเก่งซะบ่หอยจุ๊บเฮาเนี่ยบ่
หอยจูบ
อ๋อมีหอยจุ๊บมีหยังมีหนู
มีหนูมี
อืม
หน่อไม้สด
อ๋อ อัน
กินน้ำกันเด้อ
ผักใส่เยง ผักใส่เยงก็มีพี่น้องผักใส่เยงพี่น้อง ผักใส่เยง บ่อ๋อ
คนลาวเขาเอิ้นหุ่นไห
หุ่นไห
มาที่หลัง
อากาศแดดพี่น้องเลย เอาเห็นยังนี่
ปั่น
ฟานบ่บ่
จะตำ
ฟานแต่มะฮุ่งพี่น้องมะฮุ่งรอดมะฮุ่งหยังฮอลแลนด์บ่เนี่ย
คนเล่น
พันฮอลแลนด์
มันปลอม ยัดอันดูอย่างว่าคือจังสี่สิคิว
บ่ ปลอมเนาะเสียบได้มะฮุ่งนี่
ฮะ
มะกอกเนาะ สมะกอกบานๆเฮา กระปูมีบ่กระปูนะ
โอ้โห
ปูดองเจ้านะ
เสียง
อ๋อ บรรยากาศ เอาคุณแพทย์ไปเถอะละ
เกี่ยวเข้าบ่
บอกไปไล่
เดี๋ยว
<laughs>
หนูไปนะ
ผ่านเพิ่มบ่เนี่ย
เอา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 เลย บอกกาปิกแผนให้อย่างแผน บ่ เขาพอเพิ่นเสื้อพักสะเงียแล้ว เพิ่นเสื้อพักสะเงียกันแล้วพักสะเงีย เดี๋ยวมันสิตัด กินกันแบบบนัวมาเนี่ย วงนี้เก บรรยากาศพี่น้อง เด็ดเด็ดเปียงปังเลย สุดยอดเลยพี่น้องมันก็บรรยากาศ ปีนี้ ปีนี้คือว่าสีหนาวสายอยู่หรอกพี่น้องปีนี้ หนาวสายหนาวอย่างอยู่หรอก นะมาอยู่ การทำมาหากินอีกเฮ็ดกินอีกรวมมือรวมใจ
เออบ่ได้ก็บ่ไงบ่
อ๋อ
ยัดจันยังไปใส่ยัดเอ้ยยัดอันนั้นเฮาคือใช่
นี่เด้บ่แม่นบ่นะ
เทก
แตกบ่
ให้มันให้มัน
เพราะว่าบ่มีคนในมื้อนี่ ว่าไปรับจ้างเบิดมื้อนี่ ถ้าหัวมีคนก็สิเก็บผักมาให้อยู่
ไปรับจ้างทั้งได้นาเจ้าของสิเที่ยวล่ะ
บ่ บ่เราไปรับจ้างมื้อนี่
เอามันยอมทีเลย เขาสิไปอยู่มื้ออื่นนี่พี่นางชวนไปโคราช
บ่ บ่
ไปงานแต่งงานหลาน
ไปกับ ไก่หน้านั่นเนาะ มีพี่นางอยู่โคราช
พี่นางหลาย เขาลุงใส
โอ้ผู้เราแต่งงานนะ
อันลูกลุงแบนพูนยวน ยวน
อ๋อ
สกลนคร
อ๋อ
สว่างแดนดินพุ่นนะ
อ๋อ
เป็นครูอยู่แถวโคราชเพิ่นแล้วไปเอาเมียอยู่พุ่น
อืม
แต่สิไปเมื่ออื่นไปโคราชเพิ่นสิสั่งโรงแรมให้นอน เพราะว่ามันไกล
อ๋อ
บ่ไปบ่ไปสกลนะ
อ๋อ
ไปสิลัดไปโคราช เรียบร้อยเลย แต่ถ้า
บาดเนาะ เออพี่น้อง
เอาอย่างเดียว
พี่น้องเก่งหน่อไม้เสื้อหนูพี่น้อง มังหอยจูบ
มึงจะเอาไปเรียนได้อย่างไม่ได้ทางห้ามมึงจะ
โอ้คักพี่น้อง โอ้คัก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 พี่น้อง
เอาเอาเอาวิทยุด้วยเข้าผม ไม่เวลาคนจะเข้าผมกันนะผม
อือหือ คักอีหลีพี่น้อง แซ่บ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  อ่าคัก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 
ตั้มเดี๋ยวมันก็ได้ ถ้าบอกตั้ม ตั้มมันคือมันจะว่าไง
หน้าไก่ก็เกี้ยวเอาบ่เฮ้ย
หน้าหน้าอันอย่างนั้นแขน
เออมา เข้านะ
มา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 พี่น้องบ้านเนี่ยแกงหน่อไม้สดฮ้อนๆยามบ่าย
เมก
ยามเที่ยง
ผักเมกผักสะแง
มี เออมีผักเมกบ่
ง ผักเมก
มีผักเมกพี่
สะแงง
อ๋อเคยเป้านะ
น้องกินกับ ผักเมกผักสะเยง ผักกระโดนและผักกาด
หิน <laughs> เดี๋ยวมีเข้ามา
กระถินอืม อ่า
<laughs> มี
บรรยากาศ แซ่บๆพี่น้องตำบักหุ่งพี่น้อง
เอาเข้ามาอย่าง
อ่าอืม
โบราณ
แต่บ่ฮู้บ่ล่ะ
ตำหุ่งโบราณพี่น้องนี่เบิ่งเอานี่
อืออือ
โบราณนี่เบิ่งเอาพี่น้องนี่เสาถ้วย มีผักกับมะกะถิน ผักเม็กเอ้ยปู
โอ้
โอ้ย
มะกอกมะนาวไม่มีมะเขือเทศ
มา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 พี่น้องมาบ้านเนี่ยมา ปีกล้วยก็มีพี่น้อง
บืนบ่ยาก
อืมนี่น้องเขียงหอยจูบปะคักพี่น้องเลย
แกงทั้งหน่วย
บ่
แม่น
สุดยอดสุดยอด
แต่ห้างร่วง
อ๋อโอ้
เห็นหนูตัวนึง
มีหนูตัวหนึ่งดิ คัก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 น้อง อืมแสบแสบนำกันได้พี่น้องคลิปนี่ หลากหลายเมนู อาหารอีสานบ้านนอกเขา เมนูลักก็ว่าได้อยู่น้อง เก่งหน่อไม้ เก่งหน่อไม้ตำบักหุ่ง
เอาไปอันนั้น
อืม
ความพักบ่ละเอียดนะลองเบิ่งกี่ล่ะเออ พริกลอกก็มีแก้วบ้องก็มี
แล้วน้ำมันมาใช้
อืม
โอ้ยคนละจะบอกเข้าหนัง
เย็บเอารถเย็บก็ได้
จะมอบอะไร
ไม่กิน
มันทบอะไรนะ
อืม
มันไม่กิน
มันทบเข้าอะไรเจ็บ ตั้งซักกะทิก็ได้อยู่
โอ้ยเอามาไกลเห็นกันหรอ
บ่ เราค่าน้ำบ่ได้มีคน
โอ้
เธอเขาแล้วต้องบริใช้ไป
ยเป็นบ่ซะ เออ จักแก้วกัน
เข้ากับน้ำ
จักแก้วกันเฮ็ด
ว้าอีหลีละอุ้ย ค่อย
เข็มตะไก่ได้เข็ม
อายุพอแห้งละ
อืม
เออแขนไม่อยู่ข้องก็ได้
อืม
ตำซาดกับเยียดก็ได้ก็ได้ยี่ค่ะ
อืม
ตอนนี้มันทับมันถบอะไรด้วย
ตัวว่าตัวเป็นชอบทำน้อยอยู่บ่
ที่ก็บอกเป็นดอกก็ห้าแบบ ที่กี้ก็บอกเป็นบนเขาก็บอกเขาเอา
บอกบอก
โอ้โหขาหักเดี๋ยว
คือมาปีนี้บอกจักบอกที่ดินหัว
ฮะ
เขาไม่ได้กินมันที่เขาจะชอบ
บ่เลย
เด็ก
ตาย
อืม อย่ามาคุณเลือก
คุณจะฟังมีเขานะ ต้องต้นไม้เขา
อืม
แม่
โอ้ไม่
ห้านา
ไม่จิ้มห้อยอยู่นะ <laughs> โลกก็มีอยู่
สวย อืม
โอ้ยมันสิพายจังเด้อ
อืม
ฟังมีมอน
แล้วเขาไปกินผักนะ
มัน
เขาเก็บฟ้าจะลงนะ
แม่นี้เราอยู่ดงอันนี้เขาซื้ออันนี้ต้นมัน แรบแซบ
ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อืมเข้ากันไปยัง
เก็บเก็บ
อ่า
หืม
มากล้วยห่อปีกล้วยห่อมาตับตับผักแยงเนาะกับมะฮุ่ง
พี่ พักแยง กับห้อง อืม
อ่างเนี่ย
อืม
เห็นเยอะ อืม
อืมหนังยัดแกงหมดมันเห็นหรือเปล่า
เป็นเรื่องเลย
อืม
อย่าดอก
แต่ว่าผัดบะไทยเอาเอง
อย่าดอก
อืม ไม่กรอบ
มันเนาะ
กรอบหอม
อืมบ่
อืม รู้ตัวง่ายอ่ะ
อืม
อืม อืม เขาเรียกลองเบิ่ง
เห็นว่านั่นเลย ต้องไทยเอาอยู่
อืม
เดี๋ยวเขากองไล่ไล่เดี๋ยว
อืม
อืม
ที่โรงเรียนก็มีแต่เจ้าของแลนฮอปสนามนู่น งานเรียนยามไหนก็ได้
เอาบอกไปตั้งน
ใช่ไหมมันก็ว่าโอ้ยสนามกว้างของคนบ้านนอก
อืม
คือบ่เห็นกูสุไปยี่บ่เห็นบ่จะเห็นยังไงเหรอกล้องเขาจับแต่เพิ่นค่ะ
ค่อยที่เหลือก็โม่ค่อยนะ
เนาะ
อืมอ๋องเออนี่อืม
อืม
อืม
น้องแจกเงินให้เนาะ
ว้ายหักกันเพลงกันเนาะตุ้มทุ่ม
น้องในลี่ได้
อืม
จุ๋มไม่ลี่ได้จุ๋มเนี่ย
เอออืม
จะเอ๋ยกับอายมันยังมันบ่อยากจุ๋มน้องเลยฮะ
ฮะบุจุ้มเลย อืม มีลูกก็มีเมียก็มีเนาะอืมอยู่จุ้มผู้ใดบ้างทำบ่หามา อืม
เป็นอย่างแซ่บก็ยังกินน้ำนะ
เมียน เฮ็ด
อืม
ลุยแล้วบะอืม
อืม
บทลงมันจะมาหากันใช่ไหม
ผู้ไทยเอาไปอืม ใส่หยัง
อืม
เจ้าหน้าไม้เขาบอกคือบ่ครับ
อย่าง
มันยังเกินไปเดี๋ยวมัน
ซื้อไหมเออกองบอบอจะ
อ๋อสองนะบ่
เออ
กินเอา
คนบ้านนอก
คนบ้านนอก
อืม
เออ เบิ้งนะพี่น้องเด้อคนบ้านนอกเด้อกดไลค์เพิ่นเนี่ย
อืม
อืม
อืมยุ่มกันหักกันแพงกัน อืมภาษาเหนียวเวลาคำ อีสาน
ภาษาเหนือหลายคำ
เออหลายคำบ่เหรอเออหลายคำเนาะเพิ่นกินคำเดียวบ่เลย
อืม
อืม
เขาว่ามันจะเกินคลิปนั่นว่ะ
บัวไปหยัง
พี่บ่าบอกว่า
เนี่ย บ่เอาจากนี้ อืม บ้านนี้
คุณเขาเย็น
อืม เดี๋ยวพาไปท่ายโอนเลย
ตอนนี้แบบ
วาง
เนี่ย อยู่นาน
วาง
ผักที่ส้มผักที่ผม กินข้าวแล้ว
มองเรา
ฮะ
มองเรา
ไปที่นาเลยอ่ะ มันจะว่าเป็นผู้ขัวไปนะ
อืม
เออกินข้าวเงียบกัน
หน้าดำ หน้าดำ
นานน้อยอ่ะ หอยฟื้นเป็นด่างด้วย
ว่า
อืม
มองเราแค่
นี่ละ มั่งเด
อืม
มันอะไรที่ความมีบอกจักอยู่มั่งเดมี
บ่ บ่ได้
เออ
คนมาครับ
ลงเนาะ
อืม
เด่นกับนวดเด้อ
โอ้โหเป็นเรื่องเขามี
บ่
ให้เราเข้ามาแก้เพิ่ม
อืมเป็นเขาก็ได้
คนกับผู้ ฮะ
เขาเป็นป้านะ
ฮะ
หาได้เบื่ออะไรก็ไม่คม
ฮะ
ด่างนี้บอกกูจะกลัวไปขายเมื่อแรง
เนี่ยครับเอาสร้อยกระต้าไปกระไรอืมเอาสร้อยกระสอบรถเออ
กูกูจะกลัวไปขายเมื่อแรง
ค่อยเป็นผู้เกี่ยวข้องกันเลยหรอก อืม
นะ
แม่น
เขาก็จะเมื่อไข่คือกันเหรอ
แม่นเออขายรถ พี่น้อง ผักชีอมส้มเต็มบัดพี่นานี่
อืมเออก็ต้องไข่แพงเลยไข่ห้าบาทเลย
หอยจะคุยเด้อ เออ เอาเบิ่งเดี๋ยวให้ ให้ไปเบิ่งอีกเท่านึง
เดือนแห่งได้ขายดีแล้ว
บริที่คุยได้ความจริง
เพราะว่ามันทำนี้ผู้ใดมือนะ
อืม
อืม
เพื่อนเขาขายผักส้มกันยัง
อืม
ขายดีเลย
กินข้าวเยี่ยมก็เดี๋ยวถ่ายเบิ่งกัน
อืม
อิ่มเลยไปเนี่ย
โอ้ยมันก็หากินข้าวว่างสายฮะ
บอกเขาบอกเรื่องพาร่วมเรื่องเพื่อนโย่เดี๋ยวใจเย็น
เอาคือบอกกินนะ โง่นะ น้ำมันก็
เลยกินเยอะ
มันแข็ง
หากินข้าวนี่
นี่ตอนนู้นใช่ไหม อืม
มันก็โน่ไปเลย
อืม หอยยุกนี่อืม
มึงหมดเลย
อืม อืม
คู่มือนะ
ยี่ล่างใส่เนาะพี่นวด
เมื่อเราบนสมนำตะนวดเลย
ไปรับจ้าง
บะ
อืม
โอ้ย
เราบนสมนำตะนวดโอ้ในร่าง
บะ
อยากบนนอนกัน
ถ้าพวกผมมากินข้าววะ เด้อ ทางเตอคุ้มเตอ ครับครับ ไปละเอาล้มไปเด้อ เอาล้มไปละบ้านไปขัว
อืม กินอะไรกินไม่พอ
กินอยู่ ให้บอกนี้ เจ๊เนี่ยประมาณเจ็ดจุดแล้ว อืม
แผน
เมื่อเรา
เว้าปิดคลิปด้วย ปิดคลิปเลยปิดคลิปนะเว้าพอนะเว้าปิดคลิปนะเว้านะครับแฟนๆอ่า
พี่น้องเอ้ย กินข้าวซะก่อนเด้อ บ้านนี้พาไปเบิ้งพาขี้คมขี้สมเออขี้ขม เออ กดไลค์ให้เด้อ ภาษาบ้านเราคือนี่แหละ พาเบิ้งอีกตอนหนึ่ง
อืม
สวัสดีครับจ้าคุณแผนอยู่นะ
โอเค
จ้าคุณแผน
นี่เราแค่เนี่ย ที่หายมาคุณแขนครับ
คุณแผนน่ะ โอ้ย
เห็นเบิด อืม บ้านนี้กับโจ๊กอะเอาขยูไป มันแดดก็ได้ขั่วไป อืม อยู่ขั่วกว่าเขาไว้เออ
ว่าไปเบิ่ง
เออ เดี๋ยวปู่กับเมีย
อืม
อืมเดี๋ยวพาไปเบิ้ง